ไอ้ต้นจะว่ายน้ำเล่นทำไมวะ เลย เอาเอามาดีเลย
ได้วางวางไปให้ติดเลยนั่นแหละไม่เป็นไร กลายเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคนห้างของเราตามมา นี่ ทุกคน
อ๋อปลาปลากระทิง
ปลากระทิงใช่ป่ะ ตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับทุกคนครับนี่
ฮ่าฮ่า
เอา
อีอี
<laughs>
อีอี
จังเบยจุงเบย
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับพบกับผมช่อง Gx Too ครับวันนี้พามาหาอยู่หากินกันอีกวันหนึ่งครับทุกคนนะมาอยู่กันที่ข้างลำธารแห่งนี้นะครับ ก็น้ำใสแล้วก็น้ำเยอะมากๆเลยนะลำธารแห่งนี้นะครับ มากันสี่คนเช่นเคยมีเจ้าต้นนะครับผมแล้วก็เจ้าล่ำแล้วก็จานยิ่งนะครับ วันนี้พี่ผมจะพาทุกคนมาขัดห้างกันเดี๋ยวขัดห้างกันบนต้นไม้สูงต้นนี้เลย นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะแต่ว่าตอนนี้เราจะลงไป ดักตะคัดกันก่อนเราจะเอาปลาตัวใหญ่ในน้ำแห่งนี้นี่ ไปเดี๋ยวลงไปดักตะคัดกันครับ
ปุ้ยน้ำลึก จานยิงกระโดดลงไปเลย
เดี๋ยวไม้บาดมือกู
ตอนนี้พวกมันกำลังลงไปว่านแฮเฮ้ยตักตะคัด
จานยิ่งมาเร็วมาเร็ว
น้ำลึกไหมไอ้ต้น
เร็วๆดิอย่าลีลา ระวังระวังไม้ระวังไม้ไม้แหลมไม้แหลม
มีแทงมึง
ตะคัดยาวมากเลย
ไปไปตรงนู้นเลยตรงที่นั่นแหละ
ไอ้ต้นมึงเอาไม้ไปดิ อย่าบัง
พอพอพอ เอาไม้ปัก ไอ้พ่อไม้มา ทุกคนตอนนี้ดักตะคัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ตัดไม้ไผ่ไม้ลวกนะครับผม เพื่อที่จะทำห้างกันมา
ไอ้ต้นมาช่วยดิ
มาอาจารย์เย่งขึ้นมา
เร็ว
เดี๋ยวทำห้างกันตอนนี้
มันไม่น่ากลัวว่ะ
ต้องลองวางดูดิ ถ้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้เราก็ไปวางตรงนั้นตรงที่มึงอยู่อะต้น อาจารย์ยิ่งเอามาอีก
ตรงนี้เหรอ
อืม
น่ากลัวจังเลย ได้ป่ะ
ยกเปรี้ยวป้า
เฮ้ย เดี๋ยวตกมา มึงเอาเชือกขึ้นไปยัง ได้ป่ะ เอา มาเลย
อาจารย์ยิ่งส่งอะไรมา
แล้วก็ ไป ไม่ร่วง ตั้งเลย ไป เอาประมาณนี้ได้ป่ะ
ได้วางวางไปให้ติดเลยนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจัดการที่หลังจับมาให้แน่นนะเดี๋ยวไม้หล่นใส่หัวพวก มา
ตอนนี้บอก ชอบผมจริง
กลายเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคนห้างของเรารับมา
มามา
นั่นน่ะล่ำละของอันนั้น
เอาไม่ถือ
เหงื่อแตกเลยตอนนี้
ตอนนี้ห้างก็จะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
ได้เหรอ ได้เหรอ
อาจารย์ยิ่งไม่ช่วยอะไรเลย นอนเปรย์อยู่นั่นแหละ
ได้เลย
นี่เลยครับตอนนี้เสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือที่ไอ้กอลัมน์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ นะครับ ห้างที่ผมมาสร้างกันวันนี้นะครับผม ถือว่ากว้างอยู่นะครับนั่งได้ประมาณสี่คน สี่ถึงห้า คนพอดีตัวเลยครับทุกคน ดู เป็นไงต้น
สบาย
สบายไหม
สบาย
นี่ คนครับนี่นะ ก็ใหญ่อยู่ครับทุกคน นี่ เห็นไหมด้านล่างจะเป็นลำธารนะครับ นี่ วิวดีนะครับทุกคน ถือว่าไม่เลวเลยแหละ เรียบร้อยทุกคน นะห้าง ห้างที่สามแล้วมั้งที่สร้างกันนี่ นะครับ ถือว่าได้เรื่องอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวผูกไปนอนก็สบายละ นะเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากห้างนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะลงไปดูตะคัดกันว่าได้ปลาบ้างหรือเปล่านะถ้าได้ปลาเราจะมาทำแกงกินกันนะครับเดี๋ยวไปดูตะคัดกันครับทุกคน นะใกล้ยังล่ำ
กันแล้ว
ไม่ต้องนั่งขนาดนั้นมากก็ได้ ยังไงก็ไม่ล่วงอยู่แล้ว
กลัว รู้ได้ไงวะ
นะผมทำห้างมาตรฐานทุกห้างพี่ผมบอกเลย อืม ผมไปนอนสบายเลยเนี่ยกลางคืนเนี่ย เนาะ ไปทุกคน
ได้ทำไหมวะ
ห้างประมาณนี้ครับนะไม่เลวนะทุกคนนะได้เรื่องอยู่ ไปดูปลากัน <coughs> ทำห้างไว้บรรยากาศดีเลยครับ นะเอาไว้พา ใครเพื่อนๆมาปิกนิกกันนะมาแคมป์กันนะครับ นะ ถ้าอันนี้ก็กระโดดน้ำสบายนะครับ ถ้าจะกินข้าวก็ขึ้นไปกินบนห้างก็ได้ ไปลุย ได้บ้างไหมล่ำ
ไม่เจอเลยวะ
มึงยกขึ้นเลยก็ได้ไม่งั้นมันไม่เห็น น้ำมันขุ่นจัดเลยอ่ะ จานเย่งหุงข้าว
ได้กันไปไหม
เดี๋ยวปลาจะตก
ได้ครับ
ปลาจะกลับอีกแล้ว โอเคล่ำมึงดึงเลย ทำไมตัวมันเล็กอย่างวะ
ไม่รู้
มีแต่ไซส์เนี่ยได้มานี่สองตัว นะไอ้ต้นมาเก็บไปก่อนละ ล่ำมึงต้องบีบให้มันตายก่อนนะไม่งั้นมันจะโดดออก บีบให้มันตายก่อน
มันตายยากจังวะ
ตัวใหญ่ๆสักตัวสิจะต้มยำ จะมีไหมล่ำ
ไม่มีวะ
อะไรวะ
ทำกันเลยเลย
มีไหม
ไม่มี
ได้สามตัวก็ยังดี
จบจริงที่รักปังเจ็บจังที่รักควาย
เจ็บเจ็บจริงที่รักพังเจ็บจังที่รักควายใช่ป่ะล่ำ
ใช่
ไปเดี๋ยว <coughs> ไอ้พวกเราช่วยเก็บผักกูดนะ
เฮ้ยกูว่ายน้ำกันไปนะ
จะว่ายเลยเหรอ ว่ายแข่งไอ้ต้นไหมล่ะ
กูต้องถอดเสื้อกูหนาว
เหรอ
เท่หน่อย
ต้นมึงว่ายว่ายแข่งจะว่ายแข่งไก่ล่ำเหรอ
ไม่ใช่
ล่ำ โอ้ ล่ำโดดเลย
รอก่อนยังไม่ถึงที่
โดดโดดให้ดูหน่อย โดดสูงๆนะ
ตรงนี้เหรอ
เออ โดดเลย เป็นไงล่ำ อาจารย์ยิ่งหุงข้าวเลยนะ
กันแล้ว
เดี๋ยวผมจะเก็บผักกูดตรงนี้แหละผมจะไล่ไล่เก็บผักกูดเดี๋ยวเอามาทำกับข้าวกินกัน
ไม่มาเล่นหรอสนุกนะ
เออเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นอาบน้ำอาบท่าให้เสร็จกันก่อนดีกว่ามา
สนุกเลย
ได้แล้วครับทุกคน ผักกูดสวยๆยอดสวยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ แจม โห ลูกมะเดื่อครับทุกคนเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะครับแบบนี้ อย่างกับลูกลำยงลำไยอะพี่ละมุดอะ ลองกองเลย สวยมากครับทุกคน เนาะน่าทานมากเลยครับผม ตอนนี้ผมได้ ผักกูดมากำใหญ่เลยแค่นี้พอแล้วแหละเดี๋ยวเอาไปทำกินกันครับไป ล้างผักกูดกันครับทุกคน นี่ปลาที่เราหามาได้นะครับ เราก็มาเอาเกล็ดเขาออกหน่อยครับทุกคนลอกเกล็ดเขาออกนะ แล้วก็สับครึ่ง อืม ใส่หม้อเลย ได้มาแค่นี้แหละครับทุกคนสามตัว อะไรเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่เดี๋ยวไปที่ใหม่ๆกัน นี่ อ่ะทุกคนครับตอนนี้มาทำกับข้าวกินกันดีกว่า นี่ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ
ไปไปบุ้งบุ้งเจอตัวบึ้ง
ฮะ
บึ้งบึ้ง
เดี๋ยววางก่อนเอ๊ะ ไปไปดูบึ้งกันมา ไอ้ถ่ายเลย ไหน
นี่
คือบึ้งเหรอ
เออ
กินได้เหรอ
กินได้
บึ้งอะไรอย่างกับค้างคาวอ่ะ
ไม่ใช่ข้างข้าว
ไม่ใช่ค้างคาวอย่างกับอะไรวะ แมงมุมอ่ะ นี่เขาเรียกว่าบึ้งเหรอ
เออ
กัดคนไหม
กัดเราตายเลย
อันตรายใช่ป่ะ
เออ
ว่าปล่อยไปดีกว่าไม่กินว่ะ
กูกิน
เอามึงกินเหรอ
เอออร่อย
หอยทอดได้ไหม
ไม่กล้ากินว่ะละเมยมึงกินยังไงวะทอด
เผากิน
เผากิน โอเคจัดการเลยนะเดี๋ยวกูอันนี้ละไปทำกับข้าวกินดีกว่า
ไปเลย
ไปเลยใช่ไหมต้น
ใช่
อ่ะโอเค
นี่
พริกแกงแล้วก็ตามด้วยกะทินะครับ แล้วก็คั่วให้เขาเข้ากัน อือหือ ละเลงลงไป กะทินี่อร่อยว่ะรสชาติดีนะ ไอ้ ดูไอ้ล่ำมันโยนบึ้งมาให้ผม
เผาให้กูหน่อย
ใส่ลงไปในหม้อนะ
เฮ้ยไม่กล้ากินเว้ย
มานี่
เคี่ยวให้เขามันนะครับทุกคนให้เขาเข้ากับพริกแกงให้ดีเลยนะ แล้วก็ผมจะใส่ปลาตะกับลงไป รอให้ปลาเริ่มสุก โอเค แจม มาทุกคนครับผมจะใส่ผักกูดลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่ เอ่อ สามแม่ครัวนะครับใส่ลงไป โอ้วันนี้กับข้าวอร่อยแน่นอน เต็มหม้อครับ ชิมดูหน่อย ตอนนี้กับข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่า อ๋อ หิวกันหมดแล้วตอนนี้ จัดจัดจัด โอ้
น่ากิน
น่ากินอยู่นะ ไหนปลาหายไปไหนนะปลาตะกับอ่ะ
นั่นไง
นี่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  นี่ครับทุกคน มาชิมรสปลาตะกับหน่อยได้ปะล่ำกินนี่อร่อยปะ
มาเลย
อร่อยนะ
แต่ร้อนไปหน่อย
อือหือ น้ำแกงอร่อยมาก ดูปลาตะกับ ร้อนจัดร้อนจริง
เล็บเปลว
ชิมเนื้อปลาตะกับหน่อยครับทุกคน อืม เนื้อนุ่มละมุนลิ้นมากครับ กั้งเขาเยอะนะต้องระวังกั้ง อืม
อร่อยจังเลย
อืม
แต่ร้อน
อืม อืม อร่อยไหมต้น
อร่อย
อร่อยจุงเบยนะ อือหือ ผักกูดจากธรรมชาติครับทุกคนอืม ไม่เหลือ อืม ตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับทุกคนครับนี่
ฮ่าฮ่า
เวตาลี
<laughs>
ฮ่า
นะ
เงียบเลย มึงเมายังเนี่ย
อาจารย์อาจารย์ยิ่งดีด
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ ล่ำเป็นไงนอนยัง
ปวดขา
ขาข่างไปอะไรล่ำ ข่างไปอะไร
บวม
บวมเหรอ
เออ
มึงไม่ใส่มึงไม่ใส่เสื้อผ้ามึงใส่เสื้อขนหนูผ้าขนหนูตัวเดียว
กระดำ เออ
มันไม่ใส่กางเกงใน มามีจู
<laughs>
มันมีหนอน หนอนน้อยอร่อยนะ และเปรี้ยว ฮ่าย
มึงจะเป็นฟังไหมเนี่ยอาจารย์ ปังแมนยังวะ
อืมเอา
อีอี
<laughs>
อีอี อาจารย์ดูเปล่า
อืมนะบรรยากาศตอนนี้
อีอี
ดูทุกคน
บรรยากาศเดิมๆ
อีอี
อยู่
ทำให้ฉันคิดถึงใคร
อยู่ข้างๆน้ำด้วยนะครับทุกคนครับนะด้านล่างกองไฟของเราก็จะดับแล้วครับ
น้ำเดียวกำลังจะเวลาเปิดหน้ามึงจะ
นะ สูงอยู่นะทุกคนนะผมนั่งนอนตรงนี้เลยถ้าตกลงไปนี้
เดี๋ยว
ผมไม่ได้อาบน้ำไม่ได้นอนทั้งค
ไม่มีอะไรรองผมเหมือนกัน นะคืรับ
น
มึงอาบน้ำมาเนี่ยอาจารย์
จนดึกดื่น
อากาศเย็นนะ ดึกๆนี้อากาศหนาวมากดูทรงอ่ะ
มึงไม่ต้องยุ่งมึงอาบน้ำมาเนี่ย
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
อี
เออ
น่ารักจังเบยจุงเบย
เออ
<laughs>
เออ
แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
อาจารย์นอนชาเขียว เล่นพ่อวะ
ไปดึงนี่เจ้าต้น
อาจารย์ มึงอย่าเอาวะ
อะไรชาเขียวอะไหนมาดูดิ สีอะไรอะชาเขียว
สีเขียว
ไม่มึงเล่นอะไรกันวะ ฮะ
อะไรไม่รู้ชาเขียวมาละ
มันจะแอบดูนอนชาเขียวกู
เอาเหรอ
แอบดูอะไรมึงมันไม่ใช่นอนชาเขียวมึงเอาเอามาดูดีๆมึงใส่
ไม่ ขึ้น
กับผม
จากผม
อาจารย์ยิศศักดิ์
จากผมลงด้วย
อาจ่าเลยนะ
พร้อมอาพร้อมออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า นะหกโมงเช้า
น้ำมันเนี่ย
โยนแม่งเลย
ต่อยไปโดนตกน้ำเลย
มึงหมกอะไรไว้วะ
อย่าเล่นกันอย่าเล่นกัน
น้ำกูกูไม่ให้
น้ำแล้วมาดู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราทั้งสี่คนขอนอนพักผ่อนกันนะก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศช่วงมืดๆให้ทุกคนดูกัน
แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
อีกทีหนึ่งนะครับ นะ
แบบ
ตอนนี้อาจารย์ได้อาจารย์ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปต้มมาม่ากินกันข้างล่างนะ ตอนนี้ สอนยังไม่ตื่นเลยนะครับ กระล่ำ กระล่ำก็ยังไม่ตื่นนะครับ นอนเปอยู่
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์กับต้นลงไป ประกอบอาหารข้างล่างนะ พร้อมยังเจ้าต้น
พร้อมแล้ว
ไป เดี๋ยวลงไปกัน
ผมโยนมาม่าลงไปเลยนะ
เออโยนลงไป
เฮ้ยมาม่าเกือบจมน้ำ เฮ้ย
ไปลงไป
ไปแล้วนะ ไปแล้ว
เจ้าต้น
ไปแล้ว
ก่อไฟก่อไฟก่อน เดี๋ยวเราก่อไฟกันก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะลงไปนะ
โอเค
อ่า
เออ
อาจจะลงได้
นั่งลง
ไป ก่อไฟกันก่อน ได้พี่ เจ้าต้นก่อไฟแล้วนะ ทุกคน
ไปจะได้ไหม
ขอคำคมหน่อยเจ้าต้น
แมวแล้ว
ขอคำคมหน่อย
แมวแล้ว ผมไม่ยัง
อะไรอะไรช็อตๆนะ
สะพานยังมีรถแต่ต้องช็อตให้มา พี่
นี่หวานเจี๊ยบ
นี่วันเจี๊ยบ
เดี๋ยวเราประกอบอาหารรอพี่ สอนนะครับ รอสอนนะครับ <coughs> กอล่ามยังไม่ตื่นเลย
โคลามันนอนดึกเมื่อคืน
ไฟติดยังเจ้าต้น
ตื่นแล้ว แต่ไม่รู้มันจะดับหรือเปล่า
สอนตื่นแล้วนี่วะ สอนตื่นแล้ว สอน
เป็นไงบ้างสหาย
สบายดี
ลงมาลงมา มากินมาม่าด้วยกัน
ลงมา เดี๋ยวเราจะไปดูตาคัดกันได้ปลาเยอะหรือเปล่า
ผมไม่ไม่เอาแล้วอาจารย์ไม่เอา
ทำไมอ่ะอาจารย์หนาว
หนาว หนาว
ก็มีกองไฟอยู่อาจารย์
อืม
งั้นอาจารย์ต้มมามานะ
ได้
จะลงยังไงวะเนี่ย
อาจารย์ลงมาเมื่อกี้มันทิ่ม มันทิ่มอ่ะ
ทีมอะไรทีมตุนเหรอ
มันทิ่มเนี่ยมันทิ่มหน้าอกอ่ะ
เจ็บเปล่า
เจ็บสิ
โอ้ น้ำเย็นมาก
ได้ปลากี่ตัว
โอ้ได้แล้ว โอ้ได้สองตัว อันนี้
เอ้ย
นี่มาดู อืม โอ้ปลาตะกาบ อันนี้มาดูปลาใกล้ๆ นี่ ได้ปลาตะกับ จะยิงถือไว้ โอ้ยมีตัวหนึ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรไม่รู้
ปลาโลมา
ได้ละ นี่ ดู อืม โอ้นี่สองตัว
โอ้โหมันหมานมันหมาน
อืม
เอามันต้องดักมันต้องดักข้ามข้ามคืนแน่ๆเลยนะใช่ไหม
อืม
ปลาโลม ปลาโลมาอ๋อปลานี้ ปลาคัง ปลากด
อืมนี่ทุกคน
ปลากดอันนี้มันตัวใหญ่ได้เองนะ
เนื้อมันน่าจะอร่อยนะ
มันต้องดักข้างๆนะ อ๋อปลาปลากระทิง
ปลากระทิงใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันมันมีหนามด้วยนะตรงห่างอะ มีหนามด้วยปลากระทิง
อืม
อันนี้ถ้าเจอในน้ำเนี่ยคิดว่างูเลยนะเนี่ย หายอ่ะปลากระทิง
อืม นี่เลยครับทุกคนปลาที่ได้มานะมีประมาณ เอ่อหกถึงเจ็ดตัวนะครับนี่พอจะได้แล้วหม้อหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาทำการล้างแล้วก็หั่นปลานะครับ อืมจับหั่นให้เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ อืม อืม
ใจเย็นๆไว้ก่อน
อืม ล้างหน่อยอร่อยแน่
ทำมันนี่อ่ะ มึงทำอะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ มึงกินให้หมดเลย มึงอะ มึงอะ นุ่ม
ตอนนี้ผมหั่นหัวหอมอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวจะทำแกงเผ็ดปลานะครับผม
ปลาฉลาม
ไม่ใช่ เอ๊ะล่ำเป็นไงบ้างวะ เมื่อคืนนอนสบายไหม
สบาย
อืมสบายเลยนะ
ใจเย็นไปนิดนึง
อืม อากาศมันหนาวนะ
เออ
อ๋อ
มันขี้ว่ะ มีกลิ่นไหม
ไม่กลิ่นนะ
เนอะ อาจารย์ชิมพี่
มึงนี่แหละ
มึงอะเมื่อคืนไม่ได้ลงห้าง กูไม่ได้ลงห้าง มึงคนเดียวเลยลงห้าง เหม็นขี้ มันมาก่อไฟอะเมื่อคืนอะ เออ มันเรียกกูให้มาช่วยก่อไฟ
ไม่ต้องทะเลาะกัน
เหม็นขี้ อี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  โอ้น่ากิน
น่ากินอยู่นะ ไม่ต้องไปคนเขาแล้วนะปล่อยให้เขาเดือดเลยให้เขาสุกเลยนะครับ ต้มยำปลาครับ เดือดอลามทุกคน นะเดี๋ยวมากินกันอันนี้ผมต้มน้ำไว้เดี๋ยวจะชงกินโอวัลตินนะครับ มา กินกัน นี่เนื้อปลาแน่นๆทุกคนนะนี่ ตอนนี้เรามานั่ง ซดน้ำซุปร้อนๆกันนะครับนะมีปลาด้วย ร้อนๆแบบนี้ต้องซดน้ำซุปนะครับผมให้อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องซดน้ำซุป อือหือ อือหือ อืม ปลา อูมามิมากครับทุกคนกลมกล่อมมากนะครับ อือหือ อ่า เอาแบบเยอะๆ ทุกคนครับตอนนี้พวกเราเก็บข้าวเก็บของกันหมดละนี่ ก่อไฟแล้วก็เผาขยะเกลี้ยงพี่ นะครับเดี๋ยวจะต้องบอกลาห้างแห่งนี้ของเราแล้วนะครับนะก็สูงเกือบสิบเมตรได้พี่ อาณาจักรของเราเดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะแวะเวียนมาพักกันใหม่นะสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละพี่นะคลิปหน้าผมจะพาพี่เพื่อนๆไปประจนภัยกันที่ไหนรอติดตามชมกัน นะพวกเรา bye bye คนดูหน่อยแล้ว bye bye ครับ
ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ